วันนี้หนึ่งในไม้มงคล เก้าอย่าง ปลูกเพื่อเสริมโชคลาภเพิ่มทรัพย์ นั่นก็คือว่านกุมารทอง มีความเชื่อว่า อาจจะมีกุมารทองเข้ามาสิงสถิตอยู่ในว่านชนิดนี้ทำให้เจ้าของบ้าน ได้รับโชคลาภค้าขายเจริญรุ่งเรืองขายดิบขายดีก็จะมีกุมารทองคอยช่วยเหลือ ว่านชนิดนี้ก็เป็นที่นิยมโดยทั่วไป คนสมัยเก่าก่อนก็นิยมปลูกเอาไว้ตรงศาลพระภูมิ เพราะเชื่อว่ามีเทวดามาอยู่กับ ว่าน ชนิดนี้ก็จะช่วยป้องกันภัยคุ้มภัยให้กับบุคคลในบ้านเสริมเมตตาค้าขายดี เพิ่มทรัพย์ ช่วยเจ้าของบ้านเรียกทรัพย์ หนึ่งในเก้าชนิดว่านอภิมหามงคล นั่นก็คือกุมารทองออกดอกสวยมากๆ บางคนก็จะเรียก ดอกของว่านแสงอาทิตย์นะคะ วันนี้ครูก็พามาให้ได้รับชมหนึ่งใน เก้าชนิดว่าน กุมารทอง สิบอันดับว่านเสน่ห์ วันนี้ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือว่านจูงนางนะคะ จูงนางก็จะเป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งก็จะ มีฤทธิ์ทางด้านเสริมเสน่ห์เมตตา เมตตามหานิยม ใครเห็นใครรักเอ็นดูเมตตากับเรานะคะ ไม่ว่าจะนำหัวพกติดตัวนะคะ และก็ปลูกเอาไว้ประจำร้านค้า อันนี้จะเรียกลูกค้าเข้ามาอุดหนุน สินค้าของเราอย่างไม่ขาดสายนะคะ ก็จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองมาให้กับผู้ปลูกนะคะสำหรับว่านจูงนางก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือดอกสีเหลืองนะคะ ดอกสีเหลืองเป็นของแท้ ของแท้นะคะ จูงนางแท้ๆก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวครูก็จะทำการปลูกต่อไปนะคะสำหรับว่านเสริมเสน่ห์เมตตาติดสิบอันดับว่านเสริมเสน่ห์เมตตานะคะ ชื่อของเขาคือว่านจูงนางนะคะ ก็ลองหาปลูกกันดูนะคะ สิบอันดับว่านเสน่ห์ที่ติดอันดับ ต้นที่สาม นั่นก็คือว่านเสน่หานะคะ ตัวนี้คือว่านเสน่หาก็จะเป็นว่านที่เสริมเสน่ห์นะคะติดอันดับยอดนิยมและฤทธิคุณของว่านนะคะ ก็จะอยู่ในตระกูลขิงข่านี่แหละนะคะ ดอกของเขาก็จะมี ลักษณะแบบนี้ไม่ว่าราก ใบกิ่งก้านก็ใช้ประโยชน์ในทางเสริมเสน่ห์เมตตาได้ สำหรับว่านชนิดนี้นะคะก็จะเป็นว่านเสน่ห์อีกหนึ่งชนิดที่เสริมเมตตามหานิยมเมตตาค้าขายนะคะใครเห็นใครรักใครเอ็นดูใครเมตตานะคะจะติดต่อธุระการงานก็พกพาติดตัวจะเป็นดอกของว่านหรือน้ำมันดอกว่านก็ใช้ได้นะคะ ก็จะเป็นอีก หนึ่งชนิดที่ติดอันดับ ว่านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะก็คือว่านเสน่หาอันดับยอดนิยมฤทธิคุณยอดเยี่ยมต้นที่สี่นั่นก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือว่านมหาเสน่ห์
ว่านเสน่ห์ติดนั่นเอง
หรือบางท่านก็จะเรียกว่าว่านดอกทองนะคะอันนี้จะมีฤทธิคุณมากจริงๆในเรื่องของเสน่ห์เมตตานะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งชนิดว่านนะคะที่ติด อันดับหนึ่งในสิบเลยก็ว่าได้นะคะตัวนี้ก็คือว่านมหาเสน่ห์นั่นเองนะคะก็ ลักษณะการแตกกอลักษณะ ใบนะคะก็จะเป็นแบบนี้เขาจะแตกกอแบบนี้นะคะ อดอกของเขาสามารถเก็บ แช่ในน้ำมันว่านน้ำมันจันทร์ได้เลยนะคะเราก็จะใช้ ประโยชน์ ในด้านเสริมเสน่ห์ รักๆหลงหลงค้าขายขายดิบขายดีนะคะก็จะ อยากให้มี คนรักเมตตา ค้าขายดี ดึงดูดลูกค้าก็ให้ปลูกว่านชนิดนี้นะคะหนึ่งในสิบอันดับว่านยอดนิยม ฤทธิคุณยอดเยี่ยมมากๆว่านมหาเสน่ห์นั่นเองนะคะก็เป็นชนิดที่สี่ในวันนี้